สวัสดีครับพี่ๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมให้พี่ๆร่วมกิจกรรมกันอีกเอาไหมนี่มีกิจกรรมอะไรมามีกิจกรรมครับอยากระบายของฮะอยู่ยังอยู่หลุดจองอีกแล้ว <laughs> สนุกจริงๆสนุกจริงๆขายแล้วหลุดขายแล้วหลุดขายแล้วหลุดเนี่ยสนุกจริงๆสนุกจริงๆนี่ช่วยผมหน่อยผมไม่อยากสนุกนี้เลยพี่เห็นผมหัวเราะเนี่ยผมเครียดอ่ะมันไม่ออกอ่ะมันเดินไม่ได้อ่ะพี่ครับ Camry Hybrid extremo ตัวหายากขายแค่ปีเดียวตอนนี้มีเต็นท์ผมอยู่คันหนึ่งจองมาลงแล้วจองลงแล้วจองลงแล้วจองจองแล้วหลุดจองแล้วหลุดจองแล้วหลุดมันใช่ไหมเอางี้ระบายของมันร่วมกันนะแต่ขอลูกค้านะใครอยากได้ขอให้จองภายในเดือนนี้ภายในเดือน วันนี้วันที่อะไหร
เดือนสิบครับวันที่สามยี่สิบเก้า
อุ้ยยี่สิบเก้าวันนี้วันที่สามสิบแล้วดิใช่ป่ะสามสิบแล้วเหลือสามสิบ สามสิบเอ็ดอุ้ยเอาอาทิตย์นี้แล้วกันขอภายในอาทิตย์นี้มาร่วมสนุกกันหน่อยเอาขอคนจองภายในอาทิตย์นี้นะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าก็ในอาทิตย์นี้ก็ไม่เกินวันที่ห้าโอเคไหมขอจองไม่เกินวันที่ห้าใครอยากได้เอานี้ไปมาดูครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเฉลยโปรโมชั่นของผมหลังจากที่รีวิวรถ Camry Hybrid extremo สีขาวตัวรถสวยๆคันนี้อย่างกับรถราคาเป็นล้านแต่ขายราคางงเต็กเลยถูกกว่าอีโก้คายเออคือแบบถูกมากอ่ะ สีขาวทะเบียนแปดแปดห้าด้วยโคตรสวยเลยทะเบียนน่ะนะครับแล้วดูภายใน พี่ดูภายในดิ ภายในสีดำเฮ้ยตกใจไหมพี่ตกใจแล้วไหมคือ Camry Hybrid มันจะเป็นภายในสีครีมพี่ครับจะไม่ใช่ภายในสีดำคือถ้าเกิดเป็นภายในสีดำเนี่ยต้องเป็น Extremo ในเครื่องปกติเท่านั้นไม่ใช่ Hybrid แต่ว่านี่ Hybrid ผลิต Extremo ออกมามาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับมี Memory เบาะด้วยเห็นไหมเห็นยังมี Memory เบาะนะครับพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาแอร์อุ่นตูดม่านหลังนะครับมีมาให้หมดแล้วนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าสามจุดนะครับเอาดูเบาะหลังมั่งช่างภาพครับเดี๋ยวแพนมาเบาะหลังมั่งครับอ่า ดูเบาะหลังครับพี่ใหม่ไหมใหม่ไหมใหม่ที่พี่ใหม่จัดใหม่จ๋าใหม่ฝุ่นตลบลูกค้าครับแบบนี้เดี๋ยวพี่ฟังราคานะใครจะเชื่อป้ายแดงล้านหก ป้ายแดงล้านหกล้านเจ็ดนี่แหละพี่ครับตัวท็อปสุดล้านแปดวะ Camry Hybrid มีใครรู้บ้างตัวท็อปสุดนี่ Extremo ด้วยนะแพงกว่าตัวท็อปอีกนะ ล้านแปดปะน่าจะล้านแปดเลยนะผมจำราคาไม่ได้แต่ที่แน่จำราคาตอนนี้ได้คือจุกแล้วตอนนี้คือจุกแล้วลูกค้าครับสี่แสนสาม สี่แสนห้าตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วนะราคานั้นสี่กลางๆไม่ได้ขายแล้วตอนนี้มาขายเท่าไหร่สามแสน หกหมื่น เก้าพันบาทสามแสนหกหมื่นเก้าบาทแล้วลูกค้าครับช่วงระบายของนะเอาเลยนะภายในอาทิตย์นี้นะใครจองคือได้เลยนะ ผมให้พี่ ผ่อนเดือนละห้าพันหกเดือนเอาเอาเอาเลยซื้อเลยพี่ผ่อนเดือนละห้าพันหกเดือนที่เหลือผมจ่ายให้ค่างวดนะหกเดือนแรกนะผ่อนแค่เดือนละห้าพันใครอยากได้ฮัลโหลศูนย์แปดหกสี่หกตัวแล้วก็เจ็ดหรือทักบ้านเขียวมา at W O R หนึ่งหกแปดโอเคไหมครับเจอกันนะพี่นะผม Worachai อยากดูแลพี่สุดตัวเลยขอบคุณครับบ๊ายบายครับ